ขั้นตอนการเปิดบัญชีคริปโตและการซื้อครั้งแรกบนแพลตฟอร์ม Exness การเปิดบัญชีและซื้อคริปโตเคอเรนซีบนแพลตฟอร์ม Exness เป็นขั้นตอนที่สะดวกและรวดเร็วเพียงทำตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการเปิดบัญชี Exness หนึ่ง เลือกแพลตฟอร์มการซื้อขาย Exchange เซาตัวอย่างแพลตฟอร์มยอดนิยม Exness แพลตฟอร์มที่คุณใช้ประจำมีข้อดีในการรองรับการเทรดสินทรัพย์ หลากหลายรวมถึงทองคำและคริปโต สอง ลงทะเบียนเปิดบัญชี เข้าเว็บไซต์ Exness หรือแอปพลิเคชัน Exness Trader และกดปุ่มสมัครหรือลงทะเบียน กรอกข้อมูลที่จำเป็นเช่นอีเมลเบอร์โทรศัพท์ และตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัย ยืนยันตัวตนผ่านอีเมล หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ สาม ยืนยันตัวตน เค วาย ซี เซาเข้าไปที่โปรไฟล์ของคุณ และกรอกข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติมตามที่กำหนด อัปโหลดเอกสารยืนยันตัวตนเช่นบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ต และเอกสารยืนยันที่อยู่เช่นบิลค่าน้ำค่าไฟ หรือสเตทเมนต์ธนาคาร รอการตรวจสอบและอนุมัติจากทีมงานของ Exness ซึ่งปกติใช้เวลาไม่นาน สี่ เปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน สอง เอฟ เอ เซาเปิดการยืนยันผ่านแอปเช่น Google Authenticator หรือ เอส เอ็ม เอส เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของบัญชี ขั้นตอนการซื้อคริปโตครั้งแรกบนแพลตฟอร์ม Exness หนึ่ง ฝากเงินเข้าบัญชี Exness เข้าไปที่เมนูฝากเงินบนแอปหรือเว็บไซต์ เลือกวิธีการฝากเงินเช่น โอนผ่านธนาคารในประเทศบัตรเครดิต เดบิต หรือ e-wallet ตามที่สะดวก ระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากและทำตามขั้นตอนที่กำหนดระบบจะทำการเพิ่มยอดเงินเข้าสู่บัญชีทันที เมื่อฝากสำเร็จ สอง เลือกเหรียญคริปโตที่ต้องการซื้อ ในแอป Exness Trader เลือกไปที่เมนูตลาด หรือเครื่องมือการซื้อขาย เลือกประเภทสินทรัพย์เป็น Cryptocurrencies จะมีเหรียญยอดนิยมให้เลือกเช่น Bitcoin บี ที ซี Ethereum เอ ที Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี กดที่เหรียญที่ต้องการและเลือกซื้อ สาม วางคำสั่งซื้อ Market Order หากต้องการซื้อในราคาปัจจุบันให้เลือก Market และระบุจำนวนที่ต้องการซื้อจากนั้นกดซื้อเพื่อยืนยัน Limit Order หากต้องการตั้งราคาซื้อให้เลือก Limit ระบุราคาที่ต้องการ และจำนวนเหรียญจากนั้นกดตั้งคำสั่งซื้อ สามารถดูรายละเอียดคำสั่งซื้อได้ในหน้าประวัติคำสั่ง สี่ ตรวจสอบและจัดการพอร์ตการลงทุน เหรียญที่ซื้อจะถูกเก็บในพอร์ตของคุณบนแพลตฟอร์ม Exness สามารถตรวจสอบสถานะการลงทุนผลกำไรขาดทุน และปรับคำสั่งซื้อขายเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา ห้า การถอนเหรียญคริปโต หากต้องการถอนเหรียญไปยังกระเป๋าเงินส่วนตัวให้ไปที่เมนูถอนเงิน เลือกวิธีการถอนที่รองรับ เช่นโอนเข้ากระเป๋าเงินคริปโตภายนอก ระบุจำนวนเหรียญและที่อยู่กระเป๋าเงินที่ต้องการถอนตรวจสอบรายละเอียด และยืนยันการถอน เคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับการซื้อคริปโตใน Exness ติดตามข่าวสาร ใช้เครื่องมือการวิเคราะห์ในแพลตฟอร์ม Exness ที่มีกราฟ และข้อมูลข่าวสารเพื่อช่วยในการตัดสินใจซื้อขาย ตั้ง Stop Loss เพื่อป้องกันการขาดทุนในกรณีที่ตลาดเคลื่อนไหวไม่เป็นไปตามคาด ใช้บัญชีทดลอง Demo Account เศร้าสำหรับผู้เริ่มต้นสามารถลองใช้บัญชีทดลอง เพื่อฝึกฝนการซื้อขายก่อนลงทุนจริง การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเองความรู้ และการศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จมาร่วมลงทุนกับเรา เพื่อรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ และโปรโมชั่น rebate สูงสุด ศูนย์จุดห้าหกสองห้า ดอลลาร์สำหรับบัญชี Pro Zero รอและ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ดอลลาร์สำหรับบัญชี Standard และเซ็นเปิดบัญชีกับเราวันนี้ และเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่มั่นคง ติดตามข่าวสารและการวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่องตามผมลงทุนคริปโต Facebook เพจตามผมลงทุนคริปโต TikTok ตามผมลงทุนคริปโต